สวัสดีครับ ผู้รับชมรับฟังสู่คู่สู่คนอยู่ไกลอยู่ไกล ขอมีแต่ความสุขความเจริญสุขสู่คนนะครับผม <coughs> มื้อนี้ก็สิมาโจ้หัวข้อเว้า <laughs> Lazada แอป Lazada ที่ขายของเนี่ยครับปล่อยมีการออกโฆษณาแต่งกายล้อเลียนเบื้องสูง สิมาเว้าเรื่อง แอป Lazada แม้แต่ผมก็เคยซื้อของนำเขานี่ <laughs> ปล่อยให้มีการออกโฆษณาแต่งกายล้อเลียนเบื้องสูง พี่น้องป้องไปแล้วก็คนที่มาแต่งคนที่มาเฮ็ดเนี่ยเขาว่านะครับไล่กันมาก็คือ นายนาราที่เป็นกระเทยนะ ที่เป็น เขาเอื้นยังก็เป็นเน็ตไอดอล นายนารานะครับที่ได้รับ มอบหมายให้มาเฮ็ดแอปเรานี่ <laughs> บักกระเทยแหละ <laughs> บักกระเทย มาเบิ่งนะครับ ที่จริง Lazada เนี่ย มันก็ตั้งมาตั้งแต่พ.ศ. เท่าไหร่ครับ Lazada เนี่ย ก็ตั้งมาตั้งแต่วันที่27มีนาคม2012 10 ปีก่อนครับ ก็อยู่ประมาณ10 ปีนะ สำนักงานใหญ่นี่ครับดาวเท้าครออยู่ประเทศสิงคโปร์ นะครับ พื้นที่บริการก็มีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยกเว้นประเทศลาวพม่ากัมพูชาบรูไนและติมอร์ตะวันออก ผู้ ประธานกรรมการของ Lazada ก็คือคุณ ส่วนนั่นก็คือ ประธานกรรมการนี่ ชื่อว่า เพิงเลย ประธาน กรรมการบริหารนี่ชื่อเพิงเลย น่าจะเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วก็มีชูรี่มี CEO มีบาริโชสิงคโปร์อยู่สิงคโปร์เนี่ย อุตสาหกรรมก็คือพวกอินเทอร์เน็ตและก็อีคอมเมิร์ซ พวกขายอินเทอร์เน็ตพวกอีคอมเมิร์ซ อีคอมเมิร์ซก็คือการซื้อของทางออนไลน์พวกนี้เขาสิมีอินเทอร์เน็ตซื้ออินเทอร์เน็ตเขามาใส่เองประจำแล้วก็ใต้ไป นี่แหละบริษัทย่อย Lazada นี่ก็อยู่เวียดนามอยู่สิงคโปร์ ก็มีอยู่อินโดนีเซียมาเลเซียพวกนี้อยู่ไทยนี่แหละ นะ มานี่ผู้บริหารใหญ่นี่ ผู้ที่ พวกบริษัทที่มาเฮ็ด Lazada มาเปิด Lazada แอป Lazada เนี่ย ก็มาจาก ต้นแบบมันต้นบริษัทที่ดีที่ผลิตหรือว่าก่อตั้ง Lazada มานี่ก็คือ บริษัทอาลีบาบา อาลีบาบากรุ๊ป ซึ่ง ผู้ก่อตั้งบริษัทคอมเมอร์เชียลอาลีบาบากรุ๊ปก็ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2017 พูดละ พวกนี้เป็นกลุ่มของอาลีบาบาที่มาเปิด Lazada ขายของในแอปพี่น้องป้องปายของสีเห็นเนาะ ขายของในแอปเนี่ย ประธานบริษัทเนี่ยเป็นแบบมันบักหลายมือ มันพัดลมทางนั้นเนี่ย มันก็บ่เป็นอย่างดอกตัวแรกก็บ่เป็นของผมของพี่ก็บ่แม่นนี่เป็นหวัดจมูกอากาศมันเปลี่ยนแปลง <laughs> พี่น้องฟังไป ประธานกรรมการที่กลุ่มอาลีบาบาเนี่ยที่มาเปิด Lazada เนี่ย นางซือเพิงเลยเป็นคนจีนนะพี่น้องเกิดพ.ศ. 2517ถ้าคศกันนาที่73ว่ะ หรือที่หูจักกันในซื่อ รู้สี่เพิงพะรู้สี่พะนะ <laughs> นะอีกซื่อหนึ่งของนางเพิงเลยเนี่ยประธาน กรรมการบริหารของอาลีบาบาหรือของ Lazada เนี่ย ซื่อเพิงเลยอีกซื่อหนึ่งรู้สี่ <laughs> รู้สี่เพิงพะนะ โอ้ยซื่อไป <laughs> รู้สี่พะนะอีหลีนี่ครับรู้ ลอลิงสระอูวันนี้ซอโซสระอีไม่เอกสี่นะรู้สี่ <laughs> โอ้ย ซื้อเศรษฐีร้อยล้านหมื่นล้านมันคือกี่ไร่แต่รู้สี่เผิงมันนะ <laughs> เป็นนักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวจีน เธอก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทอีคอมเมิร์ซอาลีบาบากรุ๊ปในเดือนมีนาคม 2017 เพิงเป็นหนึ่งใน21มหาเศรษฐีสตรีเป็นผู้หญิง ที่สร้างตัวเองในจีน คือเป็นผู้หญิงที่บุกเบิกมาจาก มีแต่ รู้สีเผิงกัน <laughs> จนมาเป็นมหาเศรษฐีในจีน นี่ เอามาเข้ามาตั้ง ค้าขายพยักซื้อกับมีแอป Lazada เอ้ยน้องป้องไปเฮ้ยซื้อประธานกรรมการเพิงเลยนี่คืออยู่เพิงเลยนี่คืออยู่ แต่ว่าซื้อเก่านี่มันเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็นเพิงเลยซื้อเก่าเปลี่ยนเราเปลี่ยนบ่แปลกที่เราเปลี่ยนเพราะว่า รู้สี่เพิง <laughs> เปลี่ยนแล้วเนาะ ตะกี้ขายอยู่กินหรือว่าอย่างพอมาขายอยู่ในไทยนี่ ถ้าว่ารู้สีเพิ่งก็ทันบ้าน <laughs> พี่น้องป้องปลายชาวไทยไหว รู้สีดิ <laughs> มันก็เปลี่ยนแล้ว จากรู้สีเพิงเปลี่ยนเป็นเพิงเลย <laughs> เอาเพิงไว้หน้าเอารู้สีออกไป <laughs> สนะ นี่คือประธาน กรรมการบริหารของอาลีบาบาหรือกลุ่มของ lazada บัดนี้มาเบิ่ง lazada ในระดับผู้บริหารภาคพื้นจังไทยน่ะ เป็นหยังถึงปล่อยให้โฆษณา แต่งกายล้อเลียนหมิ่นเบื้องสูงคนในพระราชวงศ์ ของพระเจ้าแผ่นดินออกมาได้ นี่น่าสังเกตอันนี้ต้องค้นคว้าเด้ ผู้โฆษณาระดับพื้นที่ระดับภูมิภาคในไทยน่ะ มันต้องมีล้านเปอร์เซ็นต์นะว่า พวกอยู่ในฝั่งของม็อบสามจีบอยู่ในฝั่งของที่ฝักใฝ่ที่ปกครองแบบสาธารณรัฐ หรืออยู่ในคล้ายๆกับกลุ่มก้าวไกลม็อบสามอยู่ต้องมีถึงปล่อยโฆษณา ชิ้นนี้ซึ่งแต่งกายล้อเลียน คนใน เบื้องสูงระดับสูงๆจังสิออกมาได้ ผู้บริหารเป็นไปบ่ได้ว่าบ่ฮู้ lazada นี่ lazada ถ้าว่าแบบนี้บ่แบบบ่กินข้าวนี่บ่แบบ รู้สินี่ ผมนี่เคยทำงานบักใดจะมาบอกกับกูเลย เรื่องการทำโฆษณาเนี่ย ดวงจันทร์ ตะวันทองตั้ง40 ปีเคยเข้าไปการทำโฆษณาในเสื้อผ้ายี่ห้อดังๆ หลายยี่ห้อเช่นเสื้อผ้าโดมอนเนี่ยแต่ของญี่ปุ่นของไทยเนี่ยดวงจันทร์เคยกับพวกคุกคีแต่พวกโฆษณาคือจังบักนาลาบักกระเทยปอบผีเปรตบักปอบนี่ ที่บักนักแผ่นดินนี่ไม่เฮ็ดอีกตั้งห่าง โฆษณาแต่ละโฆษณารับมาจากเสื้อผ้าโดมอนเอาเฉพาะยี่ห้อที่ผมทำเต็มๆมีส่วนเห็นนี่ มันต้องทายออกไปทายเขามักแบบไหนเสื้อผ้าสไตล์ต้องไปทายเขารับมอบมา งานนี้50,000งานนี้เขามอบมาให้250,000 250,000เขาต้องไปหาลงละทีมงานกล่อง มา เหลือเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ไหนมันจะเป็นของเขานั่นอยู่ในหูอยู่แหละหูกันเขาไปจ้างดาราได้ยังไงดาราตะกี้จ้างกันดาราดังๆเท่านั้นแหละจ้างสมัยก่อนนี่ ของบริษัทโดมอนนี่พวกดาราเก่าๆที่เคยถ่ายแบบต้องหูเลยต้องมาถ่ายโดมอนหูมันพอถ่ายมาแล้วพอถ้าเป็นภาพนิ่ง ก็ยังได้ตรวจเพราะว่าจะเป็นภาพนิ่งว่าจะเป็นวิดีโอสมัยก่อนนี่โฆษณาแพงมากบ่มีโลกโซเชียลแบบนี้เวลาเอาโฆษณานี่ไปลงโทรทัศน์ไปลงทีวีสมัยก่อนลงทีวี แพงบักมหากาพย์เลย บ่คือสมัยสวมจีสวมทานมีเทคโนโลยีเต็มเปี้ยลงใส่ก็ได้มีเงินจ้างอัดอัดอัดเข้าไปกับโฆษณาบูมเลยสมัยก่อนยากมาก <laughs> สมัยก่อนนี่การถ่ายโฆษณาแต่ภาพนิ่งกับซ้ำที่เป็นวิดีโอในการวิ่งนี่ยังกับซ้ำที่เป็นแฟชั่นต่างๆสมัย40 ปีก่อน <laughs> 30-40 ปีขึ้นนี่มันต้องถูกเฮ็ดไปแล้วต้องตรวจแล้วตรวจอีกส่วนเขาสิให้ผ่านนอกจากตรวจว่าอันนี้บ่เหมาะสมจังมาตรวจว่า ข้อความบ่ถูก จังซั่นจังซี่ ที่เขาถ่ายไปน่ะการตัดต่อบ่สวยบ่ดึงดูดบ่มีไฮไลท์แบรนด์บ่เด่น บ่เป๊ะ ถูกตรวจสอบทั้งด้านเนื้อหาทั้ง acting ทั้งด้านไฮไลท์ในมุมมอง ในทุกๆด้านเลย ว่าแบรนด์นี่มันมีของเขาว่ามันแน่นอนว่ามันถือกับแบรนด์ที่เขาต้องการบ่ <coughs> ถ้าสิออกได้นี่ สิให้บักนาลาบักกระเทย ขี่กระตึกนี่บ่ ซึ่งบักอันนี้เนาะ จริงๆบักนาลาที่เฮ็ดเนี่ยมันบอกว่ามันรับมาแล้วเอาไปออกโฆษณา Lazada บ่ฮู้นั่นคือ Lazada โกหกตอแหลหลอกลวงชาวโลกเป็นไปบ่ได้แต่พวกมึงบัก Lazada หูขี้ดากแดงเก่งพวกมึงสิบ่ฮู้นี่ พวกมึงตัว กูเคยทำงานแต่พวกมึงบ่ทันได้เปิด Lazada พุ่นถึงกูติตุกกูสิยากกูผ่านประสบการณ์มาแล้วมึงไปตั๋วหมามึงบ่ต้องมาตั๋วคนไปตั๋วหมาตั๋วควายอยู่น่ะแต่ว่าบ่ฮู้ สมัยก่อนโฆษณานี่ โดมอนนี่ตั้งแต่ภาพนิ่งภาพยังโอ้ยเขาไปนั่งคุมเลย ต้องส่งตรวจทานให้เขาตรวจแล้วตรวจดีเขาส่งกลับมาสมัยแต่ก่อนนี่มันบ่ไงมันบ่เป็น แฮนดี้ไดสอดจังซี่ มันเป็น Data ส่งผ่านกันส่งแล้วไปเปิดฟังส่งแล้วส่วนที่ผ่านแต่ละแชทแต่ละแชทส่วนที่เงินงบ200,000กว่าบ่แสนกว่า500,000กว่าแบบไทยโฆษณานี่จ้างละลงละลามานี่บ่มันง่ายๆการตรวจทานในการออกโฆษณาก็ต้องตรวจถ้า Lazada บอกว่าบ่ฮู้เป็นเขาทำเองอันนั้นควายมันก็ยังเบาๆเลยครับอาย แต่ที่หาแต่เงินที่มีคุณธรรม Lazada ต้องมีมโนธรรมคุณธรรมมีความเป็นคนแจ็คหนึ่งใน0 ล้านเปอร์เซ็นต์ในตีละ ออกมาโอ้ยงั้นเราผิดนี่ก็จบกราบเลยอันนี้บ่ฮู้เรื่องควายมันยังบ่อยากเว้าเลยถ้าว่าบ่ฮู้เรื่อง มาเบิ่งคนที่เฮ็ดที่ว่าบ่ฮู้เรื่องพ่อยเฮ็ดหรือบักอันนี้บอกมันเป็นเจ้าของ Lazada ตัวจริงพวกบริหาร Lazada คู่คุ้งยังก็เผยเหลืองเผยหลิงเผยขี่เผยดากถึงบ่ฮู้เพิ่งเลยนี่ ซื้อเก้ารู้สี่เพิ่งนี่บ่ฮู้นี่หรือว่าบักคันนี้บ่บักกระเทยบักนาลานี่บ่ บักที่เกิดวันที่3 สิงหาคม2510จังหวัดลพบุรีนี่บ่ บักอันนี้บ่ ที่มันเป็น ที่บักอันนี้บ่ซุมื้อนี่มันเป็นหุ้นส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารจริงๆ Lazada ถึงบ่ฮู้ ที่จริงเรื่องแบบนี้เนี่ยออกมาขอโทษเลยไงมันต้องมีภายในที่ พวกบริหารระดับพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ย มันต้องมีระดับสูงเติบที่เอียงไปในทางม็อบสามนิ้วที่เอียงไปก้าวไกลเสีย สิ่งตาเอาเฮ็ดไป ในมิ้นน้อยๆเขาได้เหยียบน้อยๆเขาหั่นเถอะว่าพอได้นอนหลับพวกนรกตกกับเปรตจ้างมาเกิดแล้วนี่พอได้สุยพอได้เบื้องพระคนยบาทสะเทือนนิดนึงเขาซ้ำหินบินตอมเขาอันต่อแล้วมันก็มีความสุขพวกวิปริตวิปลาสทางจิตจังเสีย lazada เอาคนยังสิว่าบ่ฮู้ไปร่วมกระบวนการในโฆษณาจนเผยแพร่ออก lazada บ่ฮู้ โอ้ยขี้ ไม่ควายฝังควายยังอายเลย การโฆษณาดวงจันทร์เคยอยู่บริษัทโดมอนรับงานมา500,000สมัยก่อนก็มี ก็เหลือบ่กี่ตังค์ต้องไปจ้างดาราสมัยก่อนก็แพงคนละแสนกว่าบาทละ คนละ 80,000 คนละแสนมาถ่าย ถ้าเป็นไทยภาพนิ่งก็บ่เท่าไหร่แต่เป็นไทย MV นี่ แพงมากสมัยก่อนการตัดต่อการหยัง กับการตัดต่อทุกบาททุกสตางค์รับมาเท่าดาราใหญ่ๆดังๆเนี่ย500,000เนี่ยผู้รับคือจังดวงจันทร์เนี่ยเหลือเต็มที่บ่เกิน 20,000 นี่ 20,000 กว่า ทำงานก็เป็นเดือนเนี่ย <laughs> บัดนี้เขาอาจจะหักค่าหัวคิ้วค่าเปอร์เซ็นต์จากนักแสดงน้ำเนี่ยก็ถึงจะได้ องค์นี้สิบ่เว้าเรื่องการทำมาหากินเลยว่า หักหน้าหักปลาหักหยังกันมันมีอะไรที่บ่เว้าได้ ที่บ่เว้าเรื่องการตรวจสอบ เฮ็ดมานี่เขาตรวจแล้วตรวจอีก งานแบบนี้ ไปตรวจบางทีอุ้ย ภาพตรงนี้มันไม่สวยขยับเข้าไปหน่อยใส่เอฟเฟกต์เข้าไปหน่อย เขาให้ ระดับผู้บริหารเขาบางสมัยก่อนไปนั่งเบิ่งเลยหรือซุมื้อนี่ผมก็เฮ็ดโฆษณาบางอันโฆษณาท่องเที่ยวให้ต่างประเทศ โฆษณาแหล่งท่องเที่ยวต่างประเทศคือกันเขาส่งไปประเทศเขาประเทศอ้อมบ้านเขาน่ะผมนี่แหละทำหลายตัวละ แล้วที่ว่าเปิดเผยเขาก็ต้องตรวจแล้วตรวจอีกตรงนี้ไม่เอานะ ตรงนี้มันไม่ได้เด้อตรงนี้มันต้องตัดส่วนสิได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละตังเขาตีแล้วตีอีกตัวแล้วตัวอีก lazada นี่นะสิบ่ฮู้ว่าบักนาลาบักกะเทยเคปนี่มันเฮ็ดโฆษณาบินเบื้องสูง lazada บ่ฮู้โอ้ยคุยฟังคุยยังบ่เสียเลยตัวนี่นี่บ่จักบาปบุญเลย บอกว่า ยอมรับผิดเลยคือเผลอเลยอิหยังก็ได้แต่ว่าบ่ฮู้เลยมึงบ่ตรวจเลยบ่หรือบักนาลาบักกระเทยที่ว่ามันไปสร้างตัวเองที่ว่ามีชื่อเสียงกับมาที่ฮู้จักกี่คนฮู้จักแต่ในโลกโซเชียล แม่ ที่จริงก็ที่บ่เว้าดอกหลายๆคนคือกันเป็นอย่างอาจารย์ดวงจันทร์คือบ่เว้าเรื่อง แตงโมเนี่ยที่เพิ่นตายตกเรือตายผมก็บ่เว้ามีคนเว้าหลายแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องเว้าว่าที่บ่เว้าเลยเนี่ย เห็น lazada ออกมารับผิดจักหน่อยออกมายอมรับผิดจักหน่อยหรือว่าเว้ายังไงมันถือใจยังไงก็ที่บ่เว้านะอันนี้บ่ฮู้เรื่องไปเขาทำงาน มันบ่มีหรอกถ้าพวกมึงทำงานนี่พวกมึงเก่งแต่โดนหรอกแต่พวกมึงบ่ทำทางเว้าซื่อเนี่ยเพื่อสิให้พ้นผิดตัวนี้ทั้งที่พวกมึงจริงๆผู้บริหารของคนที่ในประเทศไทยน่ะ ฮู้ทั้งนั้นเลยเสน่ห์ไปทั้งแดงไปทั้งม็อบ3 นิ้ว หรือบ่แม่นบักเป็ด <laughs> กูสั่ง นี่แหละครับ ที่จริงในการกระทำเรื่องพวกเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ว่า Lazada ผู้บริหาร Lazada ระดับสูงเติบละที่ต้องปล่อยออกมาเนี่ยต้องฮู้ไผ คุณเพิงเลยหรือ สื่อเก่านี่รู้สี่เพิงนี่คงบ่ฮู้แน่นอนผู้บริหารนี่เราเป็นชาวจีนนี่แต่ว่าที่อยู่ในสาขาอยู่ในไทยนี่ผู้ใดบักใดอีใดที่มันปล่อยโฆษณาตัวนี้ผ่านบักนาลานี่ปกติมันก็หมิ่นเหม่ต่อสถาบันมาตลอดอยู่แล้วบักอันเนี้ย บักกระเทยน่ะบักปิปริตน่ะ <laughs> ทั้งจิตใจพอเรายังมาย่ำยิง กระเทยนี่ดวงจันทร์ ตะวันทองสมัยของก็เคยเป็นกระเทยมีกระเทยเป็นหมู่เป็นพวกเป็นล้านๆเป็นพันๆหมื่นๆแสนๆคน ผู้บางคนก็ดีบางคนบ่ดี แม้นว่าเทศยังกระทำบ่น่าเอาสถาบันเบื้องสูงที่เขาเคารพเป็นสถาบันหลักของชาติเนี่ยเขาไป ล้อเลียนคือจังเด็กน้อยอนุบาลคือจังเพิ่นบ่มีจิตตรงจิตใจคือจังบ่มีคุณค่าเนี่ย นาลานี่สมควรจะโดนมาตรา112แล้วก็สืบเข้าไปทาง Lazada ว่าไผที่เป็นปล่อยให้โฆษณานี่ผ่านไปได้ แล้วก็พี่น้องป้องไปนี่ทีมของผมเลยมาบอกอาจารย์ต้องบอกแล้วเป็นร้อยเป็นพันที่เคยใส่บริการ Lazada ปีหนึ่ง 3,000 4,000 ผมก็เคยใส่ในนามผู้อื่นตัวก่อนผมบ่มีในการโอนเงินผ่านโทรศัพท์ได้ ก็เลยให้เงินสดเขาแล้วก็เขามีธนาคารสมมติว่า 5,000 นี่จ้างเขาเป็นอีก 6,000 ให้เขาโอนนี่ยังไง ซื้อของจาก Lazada ซื้อพระซื้อหยัง ก็หลายเติบวันนี้หมู่พวกผมเป็นร้อยก็ซื้อบางคนเป็นหมื่นก็มีต่อปี ตกลงบอกว่าเศร้าเลิกใส่ Lazada ก็เลยให้อาจารย์ลงกันมาเว้าอ่ะเว้าก็เว้าให้ <laughs> นี่พี่น้องป้องไป มาเบิ่งการโฆษณาบ่เนี่ยเว้าก็สิบ่เว้า <coughs> การโฆษณา รับโฆษณาคือบ่อย่างนาลาบักกระเทยเนี่ยกระเทยดีกับกาไปสุขุสุคนนะพี่น้องป้องไปตะกี้ลงกันก็เคยเป็นกระเทยสอนเต้นครูสอนเต้นถึงดวงจันทร์ที่บ่ดังสอนเต้นตั้งแต่ครูสอนเต้นบางคนในเมืองไทยนี่ยังเป็นเด็กกับโปโลยังเป็นกระเทย หากินบาทนึงยังบ่มีเลย สอนเต้นตั้งสมัย40 ปีก่อนพุ่น สอนเต้นสอนรำฮู้จักว่าดวงจันทร์สอนเต้นสอนให้หางเครื่องมาลำคณะเงินเต้น <laughs> สอนฟ้อนแบบพื้นบ้านบ่เอาท่ามาจากมหาลัยนั่นมหาลัยนี่เลยคิดค้นขึ้นมาฟ้อนเอง มาสอนเองสมัยก่อนนั่นนี่คือโตจริงเสียงจริงโว้ย <laughs> สั่ง คือมันสั่งมันตัวนะสั่ง Lazada ตัวบ่หัว เป็นผู้บริหารโคตรแม่งนี่บริหารเป็นเงินเป็นแต่ที่ว่าระดับพันล้านดอลลาร์เนี่ยมันต้องหลายหมื่นล้านนี่30,000 40,000 ล้านหมดเนี่ยถ้าบริหารก็จะควายบริหารเนี่ยกูบ่เสีย มันต้องฮู้ โฆษณาสมัยก่อนคือยังเว้ามาแล้วเนี่ยโอ้ย ปัจจุบันนี่ เหตุการณ์ท่องรับจ้างมาเพิ่นเฮ็ดเพลง ให้ท่องเที่ยวคือจังประเทศลาวประเทศเขมรจังซี่ประเทศกัมพูชาจังซี่ ประเทศเมียนมาก็เป็นชื่อเพิ่นแต่ว่าเฮาเฮ็ด บ่เป็นชื่อเฮาดอกพอเฮาเฮ็ดเรียบร้อยเป็นวิดีโอแล้วเพิ่นเอาต้นแบบตัวนี้ไปเพิ่นไปลงชื่อเป็นภาษาของเพิ่นเอง เป็นชื่อเป็นประเทศเพิ่นเอง ขนาดว่ามันชื่อเฮาเพิ่นตรวจสอบอุ้ยขยับเอฟเฟกต์ให้แน่จังซั่น การ เฟดภาพนี่บ่ได้ การโฆษณาหม่องนี้บ่ไฮไลท์เอาตัวนั้นมาจับใส่ไฮไลท์หม่องนี้หม่องนี้มาไฮไลท์หม่องนี้ นี่เสื้อผ้าคือกันถ่ายบ่เสื้อผ้าถ้าเป็นถ่ายภาพซื่อๆของดูมันนี่ ถ่าย ถ้าสมมุติแสนกว่าบาทเขาต้องไปจ้างผู้ใดเนี่ยมันต้องเบิ่งเคสที่ว่าเอาดาราระดับใดสมัยแต่ก่อน40 ปีต้องหัวดาราเลยเอาเคสใดถ้าเคสระดับกลางก็สิอยู่ แสนกว่าบาทไปถ่ายพวกนี้ก็สิอยู่ประมาณ50,000ต่อคน พวกกองไทยอย่างแล้วเขาก็สิเหลือหน่อยนึง มีเปอร์เซ็นต์หักค่าจากดาลง <laughs> ถ่ายนี่ เชื่อว่าแต่ละคนละคนเป็น100 200 300รูปฝ่ายหญิงฝ่ายชายแต่ถ่ายเป็นกลุ่ม เป็น3 4 500รูป เวลาเรียกรูปนี่เพิ่นบริษัทเขายังส่งคนมาเรียกรูป ตะกี้มันส่งทางเมลหากันบ่ได้มันต้องมา นั่งเบิ่งอยู่ห้องตัดต่อเลย อยู่สตูรูมเลย เอารูปนั่นรูปนี่มาขัดโอ้ย มักใดจะมาต้องมาเถียงกูนี่กูนี่มันระดับ แต่สมัย40 ปีรับกันเอาเงินมา ระดับดวงจันทร์น้อยๆน่ะเคยรับงานสูงสุด550,000สมัย40 ปีก่อนมาขายโฆษณา เสียบาทรู้มันเนี่ย ก็ถือว่าหลายที่สุดสำนองจันทร์ก็ได้ซ้ำนั่นแหละคือวาสนามันซ้ำนี่ไอ้ซ้ำนี่ก็ฮู้มัด ว่าหลักการโฆษณาส่วนที่ผ่านบริษัทส่วนที่ผ่านเขาออกอากาศ ได้ ส่วนที่ได้รับเงินเต็มเขาไม่ได้จ่ายเต็มมาเหมือนที่อีกก้อนสุดท้ายวันนี้จ่ายถือว่า550,000นั่น <laughs> งานแล้วถึงจ่ายอีกหมดเด้ พุ่นเขาตีแล้วตีอีก ฉะนั้นพวกบักนันลาบัก Lazada เนี่ยพวกมึงตั้งบริษัทเกิดหมู่วานถึงพวกมึงจะรวย เรื่องโฆษณาเนี่ย พวกมึงเนี่ยเกิดอีก100 ชาติมึงมาซ้ำกูเลยฉันได้มาตัวบาบ่ฮู้ พี่น้องป้องปายชาวไทยเนี่ยต้องเลิกใส่ Lazada ถ้าตราบใดที่มันบ่ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ถ้าปล่อยมันตัวลอยนวลมันก็สิมีคนอยู่เบื้องหลัง แอบแฝงม็อบสามนิ้วแอบแฝงที่ต้องการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยแอบแฝงอยู่ทุกหม่อง ต้องยังไม่มีแผ่นดินอยู่ เฮ็ดอิหยังก็ต้องเปิดเผยไม่เฮ็ดแล้วก็ต้องยอมรับ ว่าผู้บริหารระดับใดที่ปล่อยให้โฆษณาออกได้ระดับนี้มันบ่แม่น แอปน้อยๆนี้แอปที่ล่าสุดนี่มีเงินเข้าไปหมุนเวียนใน Lazada นี่พันล้านเนี่ยระดับพันล้านดอลลาร์เนี่ย ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ 30,000 40,000 ล้านไปนี่ กูบ่เชื่อพวกมึงเอาพวกมึงโง่ ทุย พร้อม ประสบการณ์ในทำโฆษณามาตั้งแต่พวกมึงมันเกิดด้วย เจ้าของบริหารมึงยังเกิดที่หลังกูเลยบัก Lazada ลัสกีนี่ <laughs> ออกมาขอโทษเขาให้มันสง่าผ่าเผยว่าบางทีมันก็พลาดถ้ามันพลาดนี่มันบ่มีพลาดดอกแต่ว่าเฮ็ดให้กระแสมันลดลงหน่อยหนึ่งว่า กูซังบัก Lazada เฮ็ดให้กูเซาซังลูกน้อง100บ่ได้บ่ บ่มันจะดวงจันทร์ซังประชาชนคนไทยก็สิเลิก Lazada นี่ อีกหน่อยนี่นะก็สิฮู้ว่า Lazada ผู้บริหารนี่เอียงไปทางอเมริกาหรือเอียงไปทางจีนเป็นคนจีนก็จริงมันสิไล่กันไปได้บัดนี้มาอำนาจมันเปลี่ยนทาง บักนาลาคือกันบักกระเทยเคปทะเลชีนี่ ต้อง สังคมนี่ใจมันมีที่ยืน ต้องหา มาตรการในการดำเนินจับกุมมันให้ได้จังสั่นคนอื่นก็สิไปเฮ็ดเอง จังพวกสามนิ้วกันก็แต่งตัวแบบนี้ก็มาตรา112คือกัน บักนาลาก็ต้อง112คือกัน ให้มันเป็นแบบอย่าง ว่านี่ทำผิดมันต้องโดน กติกาแบบนี้ <coughs> นี่แหละพี่น้องป้องไปคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละ ผมเองสั่งอย่างเดียวว่า มีแต่ออกมาขอโทษบักนาลา ทั้ง Lazada ว่าบ่ฮู้บ่เห็นปล่อยเขาเห็นมันเป็นไปบ่ได้ เบื้องหน้าดวงจันทร์รับโฆษณามานี่พี่น้องป้องปายฟังยืนยันว่าส่วนบริษัทเขาสิรับส่วนเขาสิเซ็นผ่านกัวแสรับเงินก่อนสุดท้ายสมัยนี้อาจจะจ่ายหมดสมัยก่อนบ่จ่ายหมดเด้ 550,000 นี่ ดังหลังก็จ่ายมาครึ่งหนึ่งหรือ 75% หมดถึงเอา แล้วงานจนว่าเขาเซ็นมางานผ่าน ถึงได้รับผู้นี้ญาติ ตก ปอกปอกจากหัวใจจากความใหญ่กว่านี้ <laughs> โทษที่ได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ฉะนั้นพวกโฆษณาหูขี้ดากแดงกองกองแกงแกงพวกจุลเนี่ยประสบการณ์ด้านโฆษณาเนี่ย ที่ยังทำงานเป็นอยู่ล้นก้นหำกูทั้งนั้นบ่ต้องมาเว้ากูหูมัดปักตะลานาขี่มั้งเนี่ย <laughs> สมัยก่อนไทยนี่เป็นโฆษณาแต่ละชิ้นละชิ้นแต่เป็นภาพนิ่งมาไทยมาเป็น500เป็น700ภาพ เอามาล่างเอามาก๊อปกัน แต่ก่อนบริษัทบางบริษัทนี่ก๊อปภาพออกมาเองเลยเด้มีหมองล่างพิมพ์ออกมาเองเลยก็มาเลือกมาแต่ง แต่ไปจ้างเขาก็ เป็กแพงคือกัน <laughs> เนี่ยพี่น้องป้องปายคลิปนี่ฉะนั้น ผมเกลียดที่สุดคือการโกหกตอแหลแหละถึงเรามาบอก คลิปนี้เขาเรื่องอันนี้มาบอกให้ฟังนะครับคือบักกระเทยบักนาลาเนี่ยมันไปแต่งเลียนแบบของสิหูเนาะของ Lazada ความผิดมันถ้าบักนาลาบักกระเทยบักกะนี่ครับ Lazada ก็ต้องผิดน้ำพี่น้องป้องไปแต่มันบอกมาขอตัว Lazada ต้องแอนตี้ต้องแบน ต้อง sanction มันต้องคว่ำบาตรมันพี่น้องป้องไปก็ได้ยัดไปซื้อของมันจากแผ่นดินไทยต้องหนีไปซื้อหมองอื่นที่มันมีแอป อยากขายยังก็ต้องอดเอาไม่ต้องไปร่วมค้าขายกับมันจนตามันจะมาขอโทษหรือบางสิ่งบางอย่างเป็นทางการที่สง่าผ่าเผยก็นี่คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับขอให้มีความสุขทุกคนพอกันคลิปหน้าครับผม